คุณชนะชนกลับไปเถอะครับ
อย่าทำอะไรชนนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเกลียดเขา หนูจะไม่ให้เขามาที่นี่อีก
เมย์เขาคุยอยู่กับใครครับ
งูครับ งูที่คุณเคยเจอ แต่พวกเราที่นี่เรียกเขาว่าคุณ
คุณ งูตัวนั้นน่ะเหรอครับ
คุณชนคะป้าว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าคุณเขาโกรธขึ้นมาแล้วก็ คุณน่ะตายแน่
งูมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันจะไปรู้เรื่องอะไร เมย์ เมย์ คุณต้องการอะไรเมย์ ผมทำให้คุณได้ทุกอย่าง ขอเพียงแค่ เราได้รักกัน ได้อยู่ด้วยกันนะเมย์ เมย์ คุณตอบผมสิคุณเปิดประตูให้ผมหน่อยเมย์
คุณกลับไปเถอะค่ะ หนูจะไม่ผิดสัญญากับคุณอีก
เมย์ เมย์เปิดประตูมาคุยกับผมก่อนเมย์ เมย์
คุณทำให้เขาโกรธ คุณรีบกลับไปซะ ก่อนที่ต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่
เมื่อกี้คุณสัญญากับงูว่าจะเลิกกับผม งูที่เป็นสัตว์เนี่ยนะเมย์
เขาไม่ใช่งูอย่างที่คุณคิด คุณต้องเชื่อฉัน ถ้าคุณไม่อยากตายคุณรีบกลับไปซะ และอย่ามาที่นี่
ต้องทำยังไง เราถึงจะรักกันได้
ต่อให้คุณตายลงตรงหน้าฉัน ฉันก็จะไม่รักคุณ
แต่ผมจะไม่หยุดรักคุณ ผมจะทำให้คุณเห็นว่าไอ้งูบ้านั่นมันไม่สามารถทำลายความรักของเราได้ ถ้าคุณกลัว ผมจะไปไล่มันเอง
ไม่ ฉันสัญญากับคุณแล้ว ฉันจะไม่ผิดสัญญา
งูนั่นอยู่ที่โคกใช่ไหมครับลุง
คุณชนอย่าค่ะคุณชนคุณชน คุณชนคุณชนอย่าค่ะคุณชน คุณชนอย่าค่ะคุณชนอย่าคุณชน
บัคกะบูอินเตอร์